The final frontier, tier, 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 tier.
เผอิญผมได้รู้จักกับทางอาจารย์เคนซึ่งเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในวงการ ก็ได้มาปรึกษาว่าเราจะเปิดตรงนี้ดีไหม เพื่อรองรับขยาย Makeup Artist ให้มากยิ่งขึ้นโอเคเมื่อจะเปิดวิชาใหม่ขึ้นมาซึ่งเรายังไม่เคยเปิดเลยก็จำเป็นที่จะต้องจัด สตูดิโอให้สอดคล้อง กับวิชาก็ได้อาจารย์เคนเหมือนกันมาช่วยดูแลอยู่ซึ่งทำให้เป็นห้องเรียนที่ทันสมัย สะดวกสบาย วุฒิบัตรรายวิชาทุกวิชาจะถูกรับรองด้วยกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งก็มีลูกศิษย์ลูกหาของเราหลายๆวิชาที่นำวุฒิบัตรนี้ไปทำงานต่างประเทศกันก็มี เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง วุฒิบัตรของเรารับรองโดยกระทรวงศึกษาธิการ เพราะเราเป็นพระมหากษัตริย์ของรัฐ
เนื่องจากผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ ชอบค้นคว้า ชอบทดลอง มีนิสัยเป็นนักวิทยาศาสตร์ครับ ชอบศึกษาความรู้ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำราต่างประเทศ ตำราในประเทศ จากสื่ออินเทอร์เน็ต จาก magazine ต่างๆ ผมจะสร้างสรรค์หลักสูตรที่เป็นสากลนะครับ หลักสูตรผสมผสานหลักสูตร เกี่ยวกับวัฒนธรรม สิ่งแวดล้อมของคนไทย ความชอบของคนไทย ผสมผสานกับวัฒนธรรม และความชอบและรสนิยมของสากลที่เป็นโดยเฉพาะหลักสูตรของตะวันตก ผสมผสานรวมกันเป็นหลักสูตรสากลที่คนไทยชื่นชอบครับ และสามารถนำหลักสูตรตัวนี้นำเทคนิคการแต่งหน้าตัวนี้ไปแต่งหน้าในระดับสากลเป็นที่ชื่นชอบได้ทั่วโลกครับ ผมเป็นคนที่ทำงานหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะในวงการการแสดง วงการธุรกิจบันเทิงทั้งหมด วงการแฟชั่นโชว์ advertorial magazine หรือว่าจะเป็นวิทยากรแบรนด์เครื่องสำอาง รวมทั้งเป็นอาจารย์สอนพิเศษในระดับของมหาวิทยาลัย ในวิชาศิลปะการแต่งหน้า รวมถึงการทำงานเกี่ยวกับ wedding หรือ pre-wedding ต่างๆ ผมสร้างสรรค์และผมก็เคี่ยวเข็ญให้นักศึกษาวิชาศิลปะการแต่งหน้าของผมทุกคน มีบุคลิกที่โดดเด่น สมกับเป็น makeup artist ระดับแนวหน้าครับ ผมจะสอนเด็กทั้งหมดไม่หมกเม็ด สอนแบบไม่ปิดบัง ผมต้องการให้เด็กนักเรียนหรือนักศึกษาวิชาของผม เก่ง เก่งถึงขั้นที่เก่งกว่าอาจารย์ หรือเก่งมากกว่าด้วยซ้ำครับ ผมต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการที่เปิดโอกาส แล้วก็ให้ความสำคัญกับวิชาชีพทางด้านนี้นะครับ และผมเนี่ยมีความตั้งใจและความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะพลิกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการศึกษาวิชาศิลปะการแต่งหน้าของเมืองไทยครับ
The final frontier, tier, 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 tier.
คือก่อนหน้านี้เนี่ยติ๊กก็เป็นช่างทำผมประจำสถานีโทรทัศน์เพียงอย่างเดียวนะคะ อยากจะเพิ่มศักยภาพให้กับตัวเอง ตัดสินใจมาเรียนค่ะ เทคนิคที่ได้ มากมายเลยค่ะแบบว่าทำให้ได้เรียนรู้การแต่งหน้าที่มีมิตินะคะ มากกว่าการลงสีเหมาะแก่การเข้ากล้องในวงการนะคะ วันนี้นะคะติ๊กก็ได้เป็น makeup artist อีกหนึ่งอาชีพแล้วค่ะ
จากที่เคยไปเรียนแต่งหน้าที่เปิดสอนกันตามแบรนด์ต่างๆมาก่อน แต่พอได้มาเรียนกับอาจารย์เคนทำให้รู้สึกว่าอาจารย์สอนให้เรามีประสบการณ์จริง ได้ประสบการณ์จริงจากการที่ตามอาจารย์ไปกองถ่ายภาพยนตร์ กองถ่าย พรีเวดดิ้งถ่ายแบบถ่ายแฟชั่นนะคะทำให้เรารู้ว่าการแต่งหน้าไม่ใช่มีเพียงแค่การลงสี ทีนี้เราได้ทั้งเทคนิคในการแต่งหน้าแบบอินเตอร์ แต่งหน้าแบบไทย ที่ลูกค้าชอบทำให้เราแบบว่าเวลาแต่งหน้าลูกค้าทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราสามารถแก้ไขรูปหน้าของลูกค้าได้ ลูกค้ารู้สึกประทับใจค่ะ อาจารย์เป็นแรงบันดาลใจให้เรา สอนและให้เราเรียนแต่งหน้านะคะ อาจารย์สอนทั้งเทคนิคและฝึกฝนและเคี่ยวเข็ญให้เรามีจรรยาบรรณที่ดีในการเป็น makeup artist ปัจจุบันเป็น freelance makeup artist แล้วก็ให้บริการลูกค้า VIP ในสถาบันความงามค่ะ
ปกติอ๋องเคยทำงานออฟฟิศมาก่อนค่ะ แต่ว่ามีแรงบันดาลใจที่จะมาเรียนแต่งหน้ากับอาจารย์เคนเลยตัดสินใจที่จะมาเรียน อาจารย์เคนสอดแทรกความรู้ทฤษฎีใหม่ๆ ให้ตลอดเวลา นอกจากที่เราไปศึกษาในตำราเรียนค่ะ อาจารย์เคี่ยวเข็นให้เราแต่งหน้าในเทรนด์ที่เราไม่เคยแต่งหน้าเช่นเทรนด์แต่งหน้าแฟชั่นจนเราทำสำเร็จค่ะ วันนี้ได้เป็น makeup artist ประจำแบรนด์ luxury เครื่องสำอางระดับแถวหน้าจากทวีปยุโรป หัวหน้ายังชมอยู่เลยว่าเรียนแต่งหน้ามาเป๊ะมากๆเลยค่ะ
จากการที่ได้ร่วมงานกับ makeup artist หลายๆคนนะครับ ก็ได้มาเจอกับอาจารย์เคน ก็ได้ รู้ว่าเนี่ยต้องตรงต่อเวลาครับ และอาจารย์เคนเนี่ยก็มีอัธยาศัยดี ครับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญของมืออาชีพเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออาจารย์เคนเนี่ยแต่งหน้าได้เป๊ะมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เคนหรือลูกศิษย์ที่ก็สอนมาอย่างดี
ตั้งแต่ที่ผมได้ร่วมงานกับอาจารย์เคนมานะฮะก็เป็นคนที่แบบแต่งหน้าได้เนียนมากนะฮะทุกคนแบบ หน้าแบบไปขอทักษะ ไปเรียนรู้นะครับไปเรียนรู้เพิ่มเติม เพื่อที่เราจะได้แบบ แต่งหน้าที่แบบถูกต้องรู้จักเฉดรู้จักไฮไลท์อย่างเงี้ยครับมันรู้สึกแบบ ทำให้เราแบบหน้าดูดีขึ้นนะฮะแล้วก็มีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นด้วยครับก็ประทับใจครับที่ได้ร่วมงานกับอาจารย์เคนครับ
Makeup artist เนี่ยกับนายแบบในวงการเนี่ยเป็นของคู่กันเลย อย่างวันนี้ผมจะร่วมงานกับอาจารย์เคนวันนี้นะครับ อาจารย์เคนนี่โชว์ฝีมือมาดีมากในมุมในการแต่งหน้า ในการดึงจุดเด่นของผมมาใช้ให้อย่างดีที่สุด และจุดด้อยผมมีอยู่อาจารย์สามารถบดบังได้อย่างดีมากครับผม ก็ยินดีที่ได้อาจารย์เคนมาร่วมงานกับผมในวันนี้นะครับผม
ครับการได้ร่วมงานกับอาจารย์เคนนะครับรู้สึกดีมากครับเพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่เก่ง เก่งรอบด้านนะครับแบบ แต่งหน้าก็เก่งครับผมก็เก่ง แต่ยิ่งผมแบบเป็นคนมีปมด้อยมากเช่นแบบหน้ากลม แบบอาจารย์ก็แบบไฮไลท์สีแบบเลือกสีเฉดสีได้แบบเข้ากับหน้าผมอะครับทำให้หน้าผมดูเล็กลง แล้วก็เป็นคนตาตี่อาจารย์ก็แบบทำตาให้ดูโตขึ้นได้แบบ ดีมากครับอาจารย์ก็ทำให้ผมแบบดูดีขึ้นมาได้อะไรเงี้ยต้องขอบคุณมากครับ
การแต่งหน้าเพื่อการถ่ายภาพนิ่งนะครับ จริงๆแล้วก็เป็นศาสตร์ของศาสตร์แขนงหนึ่งที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถอย่างสูงนะครับ จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับการถ่ายภาพนะครับแบบการที่จัดแสงนะครับผมการถ่ายภาพนิ่งในเชิงนี้นะครับ กับการใช้แสงที่ต้องใช้มาประกอบร่วมกันนะครับ มันจะเห็นในเรื่องของการ skin tone เรื่องของเนื้อหนังผิวนะครับ แต่ ถ้าเราได้ช่างแต่งหน้าดีๆนะครับ จะมาเพิ่มศักยภาพของ contour หน้าของเรื่องสีเรื่องแสงเรื่องทุกอย่างจะมาประกอบกันหมด จะทำให้งานจะสมบูรณ์มากขึ้นครับผม
การที่ได้เข้ามาเรียน การ makeup กับอาจารย์เคนเนี่ยนะคะ เริ่มต้นเนี่ย หน่อยเองเนี่ยไม่มีพื้นฐานในด้านการ makeup มาก่อนเลย แม้แต่แต่งหน้าตัวเองเนี่ยก็คือไม่ได้เรื่องเลย แต่พอมาได้เรียนกับอาจารย์เคนแล้วเนี่ยเริ่มแรกก่อนเนี่ยเข้าไปดูโปรไฟล์อาจารย์เคนใน Facebook ก่อน แล้วรู้สึกประทับใจในเทคนิคการสอนต่างๆนะคะ โดยเฉพาะ ในด้านพื้นฐานเนี่ยอาจารย์เคนจะเน้นโดยมากเลยนะคะ ว่าให้พื้นฐานนี้แน่นก่อน แล้วในการแต่งหน้าขั้น advance ต่อไปเนี่ยมันจะง่ายขึ้น นะคะ แล้วก็สิ่งที่ประทับใจมากก็คือว่าเทคนิคต่างๆ ที่อาจารย์เคนสอนเนี่ยนะคะมันสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ แล้วก็สามารถนำไปต่อยอด ในคอร์สต่างๆได้ก็คือคอร์สที่2คอร์สที่3คอร์สเอฟเฟกอะไรอย่างเงี้ยมันเพิ่มขึ้น เราสามารถไปประกอบอาชีพได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถ เป็น makeup artist มืออาชีพได้
โดยส่วนตัวแล้วหมิวเป็นคนออกงานค่อนข้างที่จะบ่อยค่ะ ก็เลยต้องเรียกใช้บริการ Makeup Artist ก็เลยเลือกพี่เอมาเป็น Makeup Artist ให้ ก็พี่เอแต่งหน้าดี แต่งตามคอนเซ็ปต์ที่ต้องการ ภูมิใจค่ะ แบบพี่เขาแต่งหน้าได้ ดีมาก สมแล้วค่ะที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เคน
Ahora el ritmo de verdad. Sé que tú quieres entonces moverte. Por eso ahora el ritmo de verdad. Sé que tú quieres entonces moverte. Por eso ahora el ritmo de verdad. Sé que tú quieres entonces moverte. Por eso ahora el ritmo de verdad.